เด็กหญิง นิยาย
แสนรักแสนชัง บทที่สิบสี่ เบื้องบน เหล่าสนมต้องเกรงใจพระมารดาของแผ่นดิน ต้องเคารพกฎ ทำตามธรรมเนียมสวรรค์ แต่เบื้องล่างนั้น เหล่าสนมด้วยกันเอง แม้ดูปรองดอง ต่างคนต่างอยู่ บนฉากอันเรียบง่าย แท้จริงกลับเต็มไปด้วยความโสมมทุกหย่อมหญ้า ต้องหาทางกำจัดตัวโปรด ต้องแสวงหาโอกาส ต้องวางแผนรอบคอบ ไม่ให้ผิดพลาด ต้องทำทุกทางเพื่อเป็นใหญ่ แล้วดูเอาเถอะ จะไม่ให้นางโมโหอย่างไรไหว เมื่อผู้เป็นใหญ่ที่สุดในวังหลัง กลับสิ้นคิดถึงเพียงนี้ จะอ้าปากแถลงความ ก็จนใจยิ่งว่าภัยจะย้อนเข้าตัวเอง รู้มากถึงเพียงนี้ หากพูดไป สุดท้ายความลับของนางย่อมต้องแตกสลาย ถึงตอนนั้น ลู่เสวี่ยอิงกล้าพนันได้เลยว่า อาเตียที่รักบุตรสาวยิ่ง ต้องรีบเชิญนักพรตมาจับวิญญาณของนางไปทรมานให้สาสมแน่ เฮ้ย องค์หญิงน้อยได้แต่ก้มหน้า ขยี้ผ้าเช็ดหน้าในมือด้วยความขัดใจ ยิ่งเห็นสีหน้ารื่นรมของมารดา ก็ยิ่งอารมณ์เสีย สตรีต่อให้หลักแหลมเพียงใด เมื่อมีรักก็มักกลายเป็นหญิงโง่งมคนหนึ่งเท่านั้น จริงๆฟังแผนรบสงบศึกร้อยปี ที่อาเหนียงเคยแสดงฝีมือแล้ว เทียบกับสิ่งที่นางทำในวันนี้ ใครจะกล้าเชื่อว่าเป็นคนคนเดียวกัน ดั่งหงฟ้ากับอีกาขาหัก ในแคว้นฉิน มีผู้ใดไม่รู้บ้างว่า ฮองเฮาในรัชกาลถูกกักบริเวณในพระตำหนักฤดูร้อน ปีนั้นพระนางทรงตั้งครรภ์ จึงแปรพระราชฐาน ไม่รู้ไปทำอย่างไร จึงล่วงเกินห่วงช่างเข้า ต้องโทษตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ว่ากันว่าเป็นแผนของฝ่าบาทที่ต้องการปกป้องสายเลือดมังกร ว่านฮองเฮามีพระประสูติการองค์ชายองค์หญิงฝาแฝด เป็นไปได้ว่าเพื่อความปลอดภัย จึงมีรับสั่งเช่นนั้นออกมา คนนอกคนในล้วนแต่ร่ำลือกันไป แปดข่าวเท็จสามสิบข่าวลวง ดังว่าปลวกกัดไม้ล้ม คนลือหมีใหญ่ตบไม้โค่น ถ้าว่ามาปีนี้ ปีเหวินที่ห้า ตี้ฮองเฮากลับมีพระราชทานอภัยโทษแก่ว่านฮองเฮา อนุญาตให้นางถือศีลผ่อนคลายจิตใจนอกวังสักระยะ มีรับสั่งเรียกตัวองค์ชายห้าและองค์หญิงสามกลับวัง มีพระบัญชาแต่งตั้งองค์ชายห้าตี้เฟิงเหลยเป็นไท่จือ ประทานตำหนักเจ้าหลันฮวาให้องค์หญิงสาม ตี้เฟิงหลิงแต่งตั้งนางเป็นองค์หญิงขั้นหนึ่ง พร้อมกันนี้ได้ประทานพัดหยกทอง อาญาสิทธิ์ให้ด้วย มอบองค์หญิงสามให้อยู่ในความดูแลของไทเฮา และได้มีการแต่งตั้งหมิ่นเฟยขึ้นเป็นหมิ่นหวงกุ้ยเฟย พระราชทานอำนาจให้ดูแลฝ่ายใน แทนฮองเฮาเป็นการชั่วคราว ปีนี้นับว่าเป็นปีที่น่าตื่นตะลึง หลังประกาศนี้ออกมา วังหน้า องค์ชายทั้งสี่พากันนิ่งเงียบไม่พูดไม่จา รู้อยู่แล้วว่าเมื่อใดก็ตามที่เสด็จพ่อพบตัวองค์ชายห้า จะต้องทรงแต่งตั้งน้องชายขัดลาภผู้นั้นเป็นไท่จือ องค์หญิงทั้งสองพากันเม้มปากเครียดขึง เจ้าหลันฮวาเป็นตำหนักที่หรูหรายิ่ง พวกนางล้วนใฝ่ฝันจะเป็นเจ้าของ ใครเล่าจะรู้ว่าจู่ๆเสด็จพ่อจะทรงประทานให้เด็กน้อยคนนั้น มิหนำซ้ำยังทรงอวยยศนางเป็นองค์หญิงขั้นหนึ่ง หยามหน้าพวกนางนัก พวกนางเป็นพี่ มิหนำซ้ำยังเกิดก่อนตั้งหลายปี ยังเป็นแค่องค์หญิง ในขณะที่คนมาทีหลังกลับถูกอวยยศให้สูงกว่า เช่นนี้ไม่เรียกว่าลำเอียงจะให้เรียกว่าอะไร วังหน้าว่าแย่หนักแล้ว วังหลังยิ่งกว่าร้อนเป็นไฟ เมื่อหมิ่นเฟยที่แสนเย่อหยิ่งได้ขึ้นเป็นห่วงกุ้ยเฟย ทันทีที่ได้รับราชโองการแต่งตั้ง นางก็สั่งให้คนตั้งโต๊ะเก้าอี้หน้าบัลลังก์หงส์ทันที มีคำสั่งเรียกสนมชั้นกุ้ยเฟย ชั้นเฟย รวมถึงชั้นผิน ให้เข้ามาพบเพื่อมอบหมายงาน แท้จริงคือเพื่อประกาศตัวว่าใครคือนายของวังหลัง ถูกหมิ่นหวงกุ้ยเฟยรังแก ยังแทบทนไม่ไหว ครั้นได้ยินว่าฝ่าบาทรับเอาหญิงชนเผ่ามาเป็นสนม แต่งตั้งเป็นหมิงต้าอิ่ง เหล่าสนมล้วนร้อนใจจนนั่งแทบไม่ติด เห็นหวงช่างจับจูงนางเข้าวัง ด้วยท่าทีใส่ใจยิ่ง สายพระเนตรที่ทอดมองดูสตรีผู้นั้น มีความลุ่มหลงอยู่ชัดเจน ขอน้อมต้อนรับองค์หญิง ขอพระองค์ทรงพระเจริญ เมื่อลู่เสวี่ยอิงก้าวขาลงจากเกี้ยวอ่อน เสียงต้อนรับก็เกิดขึ้นทันที เหล่านางกำนัลเปล่งเสียงพร้อมกับคุกเข่าลง แหงนหน้าเห็นป้ายเจ้าหลันฮวา แล้วก็ให้เบิกบานนัก ชีวิตใหม่ อะไรก็ล้วนแต่ดีทั้งนั้น มือน้อยคลี่พัดพระราชทานในมือ โบกเล่นขณะเดินผ่านเหล่าบริวาร ลุกขึ้นได้ เฉินกงกงทำหน้าที่ฉากแขน ประคององค์หญิงสามเดินอย่างระมัดระวัง ปีนี้เขาอายุยี่สิบแปดแล้ว ถือเป็นกงกงอาวุโสพอสมควร ยามนี้มีวาสนาได้รับใช้เจ้าของตำหนักเจ้าหลันฮวา มีหรือจะไม่ยืดอกพอใจ เขาเป็นคนร่างสูง แต่องค์หญิงยังเยาว์ ยามประคองเดิน เฉินกงกงก็แทบโค้งหลังก้นโด่ง แม้เมื่อยเอวแต่เขาหรือจะกล้าบ่น องค์หญิงเฟิงหลิงผู้นี้ ฮองเฮาเป็นผู้คลอดออกมาด้วยตนเอง กล่าวได้ว่าล้ำค่าดุจโสมหมื่นปี เฉินกงกงลอบยิ้มให้กับความโชคดีของตน ตำหนักเจ้าหลันฮาวา เป็นตำหนักที่เหล่าสนมอยากจะมาพำนักที่สุด รองจากตำหนักหงของฮองเฮา เพราะอยู่ใกล้กับห้องทรงพระอักษรของฝ่าบาท ในหลายรัชกาลที่ผ่านมา ตำหนักเจ้าหลันฮาวา มักถูกประทานให้พระสนมที่โปรดปราน บางคนมีโอกาสได้เป็นถึงพระสนมเอก บางครั้งก็เป็นพระมารดาของอนาคตห่วงช่าง บางคนบินสูงได้เป็นฮองเฮา ว่ากันว่าเจ้าหลันฮาวา มีทำเลที่ตั้งถูกทิศ ส่งผลดีต่อสตรี กล่าวเช่นนั้น จะจริงหรือไม่ก็สุดแต่จะเดาได้ ทว่าหากมองไปอีกมุม น้ำไกลมิอาจดับไฟใกล้ น้ำใกล้วิ่งดับไฟในห้องทรงพระอักษร ก็น่าเชื่อว่าตำหนักนี้ดีต่อผู้ครอบครองจริงๆ ทุกรัชกาลประทานให้สนม เพิ่งจะมีรัชกาลนี้ที่ทรงประทานให้องค์หญิง เห็นได้ชัดว่าพระองค์ทรงโปรดปรานองค์หญิงสามผู้นี้มากถึงเพียงไหน ให้ค่าฮองเฮาเพียงใด ลู่เสี่ยอิงนั่งลงบนเก้าอี้สูง พลางละมือซ้ายจากเฉินกงกง มือขวายังคงโบกพัดหยกในมือ ด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ดวงตางามพิษลงต่ำ เห็นบรรดานางกำนัลและขันทีในตำหนัก พากันมายอบกายรอรับใช้ จึงสะบัดพัดในมือเก็บ เฉินกงกง ให้รางวัล ได้ยินเสียงเล็กๆร้องสั่ง คิ้วบางๆของหัวหน้าขันทีก็ถึงกับยกสูง มิคาดว่าองค์หญิงน้อยจะรู้ความถึงเพียงนี้ อายุเพียงห้าปี ก็รู้จักตกรางวัลแล้ว พะยะค่ะ เดิมทีเขาเป็นคนของไทเฮา เมื่อต้องมารับใช้องค์หญิงสาม ก็นับว่าโชคดียิ่งแล้ว ใครจะรู้เล่าว่าเขาจะได้รับใช้เจ้านายใจกว้าง เฉลียวฉลาดรู้ความถึงเพียงนี้ ธรรมดานายบ่าว แม้จะมีเบี้ยประทานอยู่แล้ว แต่รางวัลก็ถือเป็นสิ่งจำเป็น ในตำหนักของเหล่าสนมนั้น เรื่องรางวัลเป็นเรื่องที่รู้กันอยู่แล้วว่าจะต้องได้บ้างแน่ๆ ต่างกันกับนางกำนัลขันทีที่อยู่ตำหนักองค์ชายองค์หญิง ซึ่งกว่าจะได้รับรางวัลก็ต้องผ่านพ้นฤดูหนาวอันโหดร้าย ดังเช่นดอกเหมย กว่าเด็กน้อยผู้หนึ่งจะเติบใหญ่ ละความสนใจต่อเรื่องของตน ละความตระหนี่แบ่งปันให้ผู้อื่น นานนักกว่าเหล่าองค์ชายองค์หญิงจะตระหนักรู้ว่าเหล่าบ่าวไพร่ใต้เท้าล้วนแต่มีชีวิตจิตใจ ปีที่แล้วองค์หญิงใหญ่อายุแปดปี เพิ่งจะประทานรางวัลครั้งแรก แล้วจะไม่ให้เขาดีใจได้อย่างไร เมื่อเจ้านายที่รับใช้รู้ความกว่ามาก ขอพระทัยองค์หญิงพะยะค่ะ ขอพระทัยองค์หญิงเพคะ เพิ่งเข้าตำหนักก็ประทานรางวัล ใครบ้างไม่ยินดี ขอพระองค์ทรงพระเจริญ เฉินกงกงมิได้เตรียมถุงรางวัลไว้ก่อน แต่เมื่อมีคำสั่งประทาน เขาเดินหายออกไปครู่เดียว ก็ยกถาดใหญ่บรรจุเงินก้อนขาวๆเต็มถาดมาแจกจ่าย แอบปลายตาดูอาการเจ้านายน้อยๆ ที่นั่งขาลอยอยู่บนเก้าอี้ เห็นสีหน้านางพอใจ เขาก็ยิ่งยิ้มกว้าง เงินทองนางมีมากมาย เสด็จย่าและเสด็จพ่อประทานให้นางไม่น้อย เอามาแจกจ่ายเท่านี้ หาได้ระคายผิวนาง ธรรมดาวังหลังต้องเลี้ยงใจ กำราบบ่าวไพร่เป็นระยะระยะอยู่แล้ว สมัยอยู่วังตะวันออกนั้น ผู้ที่รับเงินไป มีทั้งที่ใช้ได้และมิได้ ทว่าผู้ที่ไม่ได้รับเงิน กลับใช้งานไม่ได้เลย นางซื้อบทเรียนเหล่านี้ด้วยชีวิตนางและลูก ไหนเลยจะกล้าทิ้งขว้าง ก้าวพลาดเป็นซ้ำสอง เปิ่นกงเพิ่งกลับเข้าวัง จะไม่พูดมาก อะไรควรทำ พวกเจ้าก็ทำ อะไรไม่ควรพูด จงหุบปากเสีย เสียงเล็กๆเอ่ยสั่งสอนผู้อาวุโสทั้งชายหญิงสิบชีวิตในห้อง พวกเจ้าเป็นคนที่เสด็จย่าประทานมาให้ เปิ่นกงหวังว่าพวกเจ้าคงไม่ทำให้เสด็จย่าขายหน้า และทำให้เปิ่นกงต้องผิดหวัง เพิ่งจะลิงโลดดีใจ ครั้นได้ยินเสียงเรียบเรื่อยจากปากทารกน้อยบนเก้าอี้ เงินขาวๆก้อนใหญ่ในมือ ก็คล้ายจะเปลี่ยนเป็นจอกยาพิษในทันที เข่าของทุกคนพากันหล่นตุบกระแทกพื้น พวกข้าน้อยจะไม่ทำให้องค์หญิงผิดหวังพะยะค่ะ พวกข้าน้อยจะไม่ทำให้องค์หญิงผิดหวังเพคะ กล่าวเช่นนี้คือ หากใครทำเรื่องทรยศต่อองค์หญิง ไม่เพียงนางไม่ละเว้น แม้แต่ไทเฮานางก็จะลากมาเกี่ยว เช่นนี้แล้ว ต่อให้มีสิบชีวิต ก็ยากจะรอดพ้นจากความตาย ใครเล่าจะกล้าท้าทายอำนาจไทเฮา เฉินกงกงรับคำเสียงดัง อย่างมั่นอกมั่นใจ ได้ฟังคำพูดขององค์หญิงครั้งนี้ สายตาที่มองไปยังร่างน้อยๆ พลันปรากฏความจงรักภักดีเต็มเปี่ยม ได้ยินได้ฟังคำพูดข่มขู่ร้ายกาจ แต่ในสายตาของเขากลับเห็นดอกไม้ที่งดงามที่สุด อยู่ในวังมายี่สิบปี เห็นอะไรมามากต่อมาก จนแน่ใจได้เลยว่าเด็กน้อยที่คลี่ยิ้มร้ายให้เห็นชัดๆตั้งแต่แรกเช่นนี้ วันหน้าย่อมไม่ธรรมดา ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นเขาโชคดีอีกแล้ว ฟากหนึ่งประทานรางวัลทว่าที่แคว้นฉีนั้นไทจือกำลังประทานโทสะสีหน้าของเว่ยซื่อหลางคล้ำเครียดสองขมับเต้นตุบๆข้าวของในห้องล้มละเนระนาดสองพระเนตรดุตวัดมองคนรายงานที่คุกเข่าตัวสั่นอยู่กลางห้องทรงงาน หนึ่งเดือนแล้วตั้งหนึ่งเดือนแล้วยังไม่ได้เรื่องอีกหรือ กำปั้นใหญ่ทุบโต๊ะตรงหน้าดังปังกำลังคนที่ใช้ระดมหาในแต่ละแคว้นก็มิใช่น้อยๆหากยังหาไม่พบจะให้หมายความว่าอย่างไรยิ่งเวลาผ่านพ้นก็ยิ่งแย่เด็กคนหนึ่งเมื่อปีผ่านวันผ่านย่อมเปลี่ยนแปลงยิ่งตามหายากเปรียบดังทองแท่งทำตกหายผู้อื่นเก็บไปหลอมเป็นกวานครอบครองไว้แล้วพระองค์เล่า ไทจือ หม่อมฉันมิใช่ผู้ค้นหาแต่เพียงผู้ถวายรายงานพะยะค่ะแม้อยากจะแก้ต่างมากเพียงไรเศร้าเสียงหรือจะกล้าอ้าปากพูดที่ไทจืออยากได้ยินมิใช่คำนี้เว่ยซื่อหลางมองชายตรงหน้าตาเขม็งอารมณ์กรุ่นโกรธหาที่ระบายไม่ได้หากเปรียบกับภายในใจที่ร้อนรุ่มดั่งไฟแล้วพระองค์อยากจะออกไปตามหาเสี่ยอิงด้วยตนเองด้วยซ้ำหากมิใช่เพราะ เศร้าเสียงเจ้าทำงานผิดพลาดจงไปรับโทษโบยหนึ่งร้อยไม้ เรื่องการตามหาเสี่ยวอิงต้องเป็นความลับอย่างที่สุดหากเสด็จพ่อรู้ว่าเขาใช้ยอดฝีมือกว่าสามพันงมหาสตรีนางย่อมต้อง ขอบพระทัยพะยะค่ะเศร้าเสียงรีบรับคำหนักแน่นสองมือยกประคองไทจือโปรดวางพระทัยครั้งนี้กระหม่อมจะออกไปค้นหานางด้วยตนเองหากไม่พบจะไม่กลับแคว้นฉีพะยะค่ะตั้งแต่สกุลหม่าล่มสลายไปหญิงงามสาบสูญไทจือก็มีคำสั่งให้ตามหาเด็กน้อยผู้หนึ่งอย่างร้อนพระทัยสิบห้าวันก่อนเรียกเขามาถามความคืบหน้าเศร้าเสียงไหนเลยจะรู้ว่าพระองค์จะทรงพิโรธจัดเช่นนี้ศิษย์พี่ส่งจดหมายมาว่าเช่นไรก็รายงานไปตามนั้นจู่ๆกลับต้องโทษโบยห้าสิบไม้อย่างไร้เหตุผลเพิ่งจะหายเจ็บก้นลุกจากเตียงได้ก็ถูกเรียกมารับอีกหนึ่งร้อยไม้เช่นนี้แล้วหากไม่รีบอาสาไปค้นหาเองจะต้องถูกบอยตายแน่ๆเขาไม่ใช่คนโง่รีบออกปากทันทีว่าไม่พบไม่กลับเหมือนจงรักภักดีแต่แท้จริงแล้วกลับมิได้ต่างหากเล่าใครจะโง่กลับมาให้พระองค์บอยเล่นกันร่างกายทำจากเลือดเนื้อมิใช่หล่อด้วยใจรักสตรีเช่นพระองค์ หานางให้พบ เว่ยซื่อหลางสำทับ เซาเสียงเป็นคนมีฝีมือ หากส่งเขาไป ไม่แน่ว่าจะหาคนได้เร็วขึ้น เห็นแก่ความภักดี เราจะนับโทษเจ้าเดือนละยี่สิบไม้ กลับมาเมื่อไรค่อยรวบยอดโบย หา เซาเสียงอ้าปากค้าง ครั้นเห็นสายตามองมาอย่างรู้ทัน เขาก็ได้แต่กล้ำกลืน เอาหัวโขกพื้นปึงปึง กล่าวขอบพระทัยไม่ออกสักครึ่งคำ ไท่จื่อสมควรตาย ถึงสามีเป็นหมาก็รอแต่เจ้า เชิญเข้ามาแกงตามใจเถอะนะ ข้าจะปูเตียงรอเจ้ามาฆ่า จะแก้ผ้ารอแทงให้ท้องโต สามีเย้าเจ้าอย่าโกรธนะภรรยา ที่เอ่ยวาจายั่วเจ้าเพราะรักด้วย หากเจ้าชังก็ขออภัยเถอะคนสวย ขอเจ้าช่วยเอ็นดูสามีเฒ่า โปรดเข้าใจ แคว้นฉีปีหย่งไท่ที่สามสิบแปด พระจันทร์ดวงใหญ่ประทับเด่นท่ามกลางผืนฟ้าดำสนิท แม้รอบกายลายล้อมด้วยหมู่ดาว ทว่ามีหรือจะกลบแสงจันทร์ได้ บนฟ้ามีความงาม ทว่าเบื้องล่างกลับมีทุกข์ คนผู้หนึ่งร่ำสุรามองแสงจันทร์เย็นตาบนท้องฟ้า ด้วยความทุกข์โศก เขาเคยเป็นหยาง มีนางเป็นเย่ มาบัดนี้ เป็นข้าผิดต่อเจ้า สาดสุรารสร้อน ล่วงผ่านลำคอ กลับไม่รู้สึกรสขมอันใด สำหรับสามัญชนคนทั่วไปนั้น การต้องมีจิตสัมพันธ์ ถือเป็นเรื่องปกติยิ่ง แต่สำหรับตัวเขาที่เกิดและอยู่มาอย่างไท่จื่อนั้น ยากนักที่จะเข้าใจอะไรได้โดยง่าย ตอนสิบสาม พระมารดากล่าวว่าสมควรแต่งพระชายารอง ผ่านไปไม่นาน เขาก็ได้พระชายารองแล้ว เมื่อมีหนึ่งก็มีสอง ถวายตามกันมาเรื่อยๆไม่เว้นปี เวลานั้นเขายังเยาว์และเขลานัก ไม่เข้าใจตัวเองเลยแม้แต่น้อย ธรรมเนียมหนึ่งวังมากสนมนั้น ถือเป็นเรื่องปกติยิ่ง อาจารย์กล่าวว่า สนมที่ดีไม่ควรมีจิตใจคับแคบ ได้รับใช้ราชวงศ์ถือเป็นวาสนา ปกครองสตรีต้องชั่งตวงให้ดี มิอาจใช้อารมณ์ ไท่จื่อและห่วงช่างที่ดี ต้องพึงระลึกไว้ว่าสตรีนั้นเป็นเพียงสมบัติประดับวังหลัง อย่าได้ใส่ใจ อย่าได้โปรดปรานใครเป็นพิเศษ มิเช่นนั้นจะเกิดภัยร้ายในภายหลัง อันสตรีเป็นดั่งสัตว์ไร้ปัญญา ขับเคลื่อนด้วยร่างกายด้วยอารมณ์ ไร้เหตุไร้ผล ใช้ชีวิตอยู่ด้วยความอิจฉาริษยา ผู้ปกครองที่ดีควรรู้วิธีใช้ประโยชน์ รู้วิธีประทานโทษ ดังว่าเพราะหวังต่อสะพานจึงซื้อไม้ เมื่อข้ามได้แล้วก็สมควรรื้อสะพานทิ้ง ไม่ปล่อยไว้ให้ผู้อื่นฉวยโอกาส โบราณกล่าวสืบต่อกันมา ผู้ครองบัลลังก์ไม่สามารถมอบใจ ให้ความรักอย่างแท้จริงแก่สตรีได้ ต้องใจหมายรัก ล้วนแต่เป็นหนทางสู่ทรราช เขาล้วนจดจำและทำได้ดี นับตั้งแต่เข้าหอครั้งแรกตอนสิบสี่ ก็ไม่เคยพลาดพลั้งเผลอใจ ให้พระชายาคนใดเลยแม้สักครั้ง ต้องการก็เรียกใช้ เสร็จกิจก็ลุกหนี มีเรื่องไหว้วานจึงเจรจาพาที ชี้ชวนให้สำเร็จตามเป้าประสงค์ ก็สตรีมีไว้ปรนนิบัติและรับใช้ รับพระชายารองครั้งแรกตอนสิบสาม จนกระทั่งอายุสิบเก้า จึงมีชายาอยู่ในตำหนักแล้วทั้งสิ้นเก้าคน ชีวิตความเป็นอยู่ก็มิได้เปลี่ยนแปลงอันใดมาก เติบใหญ่ขึ้น ตอนเช้าเร่งแต่งตัวเข้าประชุมเช้า ตกบ่ายร่ำเรียนกับเหล่าอาจารย์ ครั้นมืดค่ำจึงค่อยเลือกจุดโคมไฟที่ตำหนักใดตำหนักหนึ่ง พรุ่งนี้ก็เร่งแต่งตัวเข้าประชุม เป็นเช่นนี้ไม่เปลี่ยนแปลง จนกระทั่งแต่งฝูจิ้งเข้ามาเป็นพระชายาเอก เขาจึงค่อยเข้าใจว่าอันใดคือความพอใจ ดั่งคนได้กระบี่ตีจากเหล็กชั้นเยี่ยม ฝูจิ้งผู้นี้เพียงมองก็เห็นประกาย นางมีสติปัญญาเท่านั้น ตั้งแต่แต่งหญิงผู้นี้เข้ามา วังตะวันออกที่สามวันพระชายารองตีกัน สี่วันวิ่งมาฟ้องสามีนั้น เมื่อมีผู้มีความสามารถเข้ามา เรื่องวุ่นวายภายในจึงสงบลงด้วยเหตุนี้เองดังว่าทหารต้องมีนายกอง นายกองต้องมีแม่ทัพ ฝูงแมลงวันไร้หัวที่ชอบบินเพ่นพ่าน ที่สุดก็มีหัวจึงรู้อยู่รู้คิด ปีนั้นเว่ยซื่อหลางคิดว่าตัวเองโชคดี ที่ได้ตัวบรรเทาความวุ่นวาย ทว่าเรื่องร้ายกลับเริ่มจาก นางกำนันส่วนพระองค์คิดลาออกไปแต่งงาน ทันทีที่ได้ยินเรื่องจากหลิวกงกง เขาหรือยังจะนิ่งเฉยได้อีก ความโกรธเกรี้ยวคืออันใด ความรุ่มร้อนในอกเป็นอย่างไร กระทั่งความรู้สึกอยากฆ่าใครสักคน เขาก็ได้ลิ้มรสความอยากนั้นอย่างเข้มข้น ปีนั้นเขาได้รู้จักไหน้ำส้ม ลู่เสวี่ยอิงเป็นพระสหายร่วมเต้า เติบโตร่วมกันมา กระทั่งกลายเป็นนางกำนันส่วนพระองค์ในท้ายที่สุด เดิมทีนางมิใช่คนของวังตะวันออกแต่แรกอยู่แล้ว แต่กลับเป็นเสมือนลูกบุญธรรมของพระนมของพระองค์ ดังนั้นการที่เสวี่ยอิงจะลาออกจากวัง จึงถือเป็นเรื่องง่ายดายยิ่ง แต่เขาหรือจะยอมรับได้ นางเป็นของพระองค์ ตั้งแต่เล็กนั่งดื่มนมข้างกัน มือนั้นเขากระชับจับเอาไว้ตั้งแต่ต้น ทุกสุขล้วนมีนางอยู่เคียงข้าง แล้วเสวี่ยอิงจะเป็นอื่นได้อย่างไร นางเป็นเย่ที่ต้องคู่กับหยางเท่านั้น นางจะไปไหนไม่ได้ จะแต่งกับใครก็ล้วนแต่ไม่ได้ ชั่วชีวิตนี้อย่าฝันว่าจะได้ไปจากเขา ดุจโคลนถูกชะล้าง ดุจฟ้าสางเห็นตะวัน หัวใจที่ถูกไหน้ำส้มกัดกร่อน ที่สุดก็ถึงเวลาสถานไปทุกขุมขน กับคำว่ามีใจให้คนผู้หนึ่ง เป็นข้าที่โง่เขลา เว่ยซื่อหลางรินเหล้าดื่มจอกแล้วจอกเล่า สองตาแดงก่ำมองดวงจันทร์ที่ลอยสูงเกินเอื้อม ด้วยความรู้สึกขมขื่นยิ่ง ปีนั้นรู้ใจตน จึงเอ่ยสัญญาสาบานรักมั่น ปีนขึ้นเตียงนาง ดึงดันแต่งตั้งเสวี่ยอิงเป็นพระชายารองสิบ พระนมร้องเตือนอย่างไร ใครหรือจะสนใจฟัง หวนคิดย้อนหลังจึงค่อยรู้ว่าเขาเขลานัก มีใจให้สตรีผู้หนึ่ง ผลักนางถึงประตูสวรรค์ รักคนผู้หนึ่ง อยากเคียงข้างคืนและวัน แต่ฝันนั้นกลับมาลาย ฝ่ายในเร้นร้ายแก่งแย่งชิงดี เขาแม้รู้อยู่แก่ใจ กลับลำพองว่าสามารถปกป้องนางได้ รอวันครองราชย์จะประกาศให้นางเป็นหวงกุ้ยเฟย ถึงตอนนั้นเสวี่ยอิงย่อมยินดีมีความสุข อิงเอ๋อ ครอบครัวไร้กำลัง ขาดคนหนุนหลัง วันหน้าย่อมลำบาก คิดได้ดังนั้นจึงประทานลูกให้กับนาง ไม่เคยคิดเลยสักนิด ว่าความหวังดีนี้จะกลายเป็นเหตุให้นางต้องเคราะห์ร้าย
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ